ถ้าเป็นมือถือ สามจี เราจะไม่รองรับนะครับ ถ้าเป็นมือถือ สี่จี เราจะรองรับนะครับ รองรับที่จะมาบริจาค ให้ทำบุญทำทานกับคนตาบอดนะครับ ตามที่อยู่นี้นะครับ บ้านเลขที่ สองสามแปด หมู่ สอง คลองลึก ตำบลปางตะไว อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร รหัสไปรษณีย์ หกสองหนึ่งสองศูนย์ ตามด้วยเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าสาม สี่เจ็ดห้าแปด นะครับ คนไหนที่มีมือถือที่เหลือใช้นะครับ หน้าจอแตกถ้าไม่อยากซ่อม อย่านำไปทิ้ง อย่านำไปแลกไข่ไก่นะครับ ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ บริจาคมาได้เลยนะครับ ถึงไม่มีสายชาร์จก็บริจาคมาได้นะครับ เรารองรับสายชาร์จหาซื้อที่ไหนก็ได้ ถมเถนะครับ ยี่สิบ บาทก็มีนะครับ ยินดีนะครับ ร่วมกันทำ